ไปแล้วนะฮะโอ้ ไว้ใจไม่ได้จริงๆสีแดงนะครับทีมงานคุณภาพ นะฮะ โอ้ โอ้แล้วส่งให้ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะบอกแล้วว่าสีแดงอันตรายแบบนี้นะฮะ อ้าวคุณครูว่าตรงนี้น่าจะประมาณสิบสิบ ถ้าสีชมพูยังเล่นแบบนี้อยู่นะครับอ้าวถึงกับตัดสินใจเปลี่ยนประตูกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้ทุ่มทุนสร้างนะอ่า ซี วี ดี International ภูมิใจเสนอไอ้ตาเดียวฮะ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรแต่ไม่คิดเลยบอลยังเรียนถูกพลิกหน้าประตูสีชมพูสีแดงสายเข้าไปตรงนี้ อ้าวแล้วเข้าแบบที่เข้าปาก มาโดยสีแดงอ้าว หลุดเดียวหลุดไปแล้วโดยไม่มีอำนาจเลยว่าอย่างไรนะครับไป ได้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 โอ้ ยได้ เนี่ยเข้า สีแดง เชื่อไม่ได้จริงๆนะฮะ ไม่ได้ลูกช้าเป็นสองสามไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์โอ้ อ่า นี่นักฆ่าเลยนะสีแดง
โกสีแดงนอนแล้วนะคะ
อ่า ก็ไม่ผ่าน ผู้รักษาประตูของสีชมพู
เพราะว่าลูก ส่วนใหญ่จะอยู่ทางประต
อ่า เออนักเตะซุู่มที่บางหันนี่
สีชมพูค่ะ
มานั่งอยู่นี่แล้วก็ซุ่มไปหาเขาติโอ้ยนักเตะหลงจอดเด้อแน่ดิ
โกสีแดงนอนจ้ะ
เนี่ย เลย เกือบ เกือบเกือบ อ่าและแดง สีแดงเออจะพัดหนามบุกจริงๆนะ โดยกัปตันทีมเขมรัตน์ดาสิงห์ นะและพยายามจะชูมือเอาลูกโทษได้เอา อ้าวชูมือขอฟรีคิกแล้วได้จริงด้วยนะ เรียกทำฟาวฮะ อ้าวเปลี่ยนออกเลยครับเปลี่ยนออกเลยเขมรัตน์เปลี่ยนออกเลย นะครับ อ้าวเรียกเรียกให้พูดหน่อย สักหลาวุ่นประมาณเจ็ดหลา สามขึ้นไปได้ได้ได้ แล้ว สีแดงอ่าห้าประตูศูนย์ อ่า โดยวีรพัฒน์แทนคำไปบ้านคงได้กินทอดไข่นะ เพราะตีไข่ไม่แตกไข่พะโล้ อ่าโดยประตูกิตติศักดิ์ลาออกเวลาดอก นะครับ รับไม่ได้ลาออกนะฮะ ฮะ สีชมพูอัดฉีดลูกละพันนะฮะ ถ้ายิงเข้านะถ้าตีไข่แตกได้ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะสีชมพู ตัดสินใจยิงได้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  โอ้ ไม่ได้ไม่ได้โอ้เข้าเข้าเข้าปาก อ่าจะเป็นลูก อ้าวอ้าวอ้าวได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ทำการซุปเปอร์เซฟไปเลยกิติศักดิ์ นี่ แบบนี้ได้ไหมประตูพบได้โอ้ เอาเคลียร์ขึ้นไป ว่า เป็นลูก ของทางด้านฝั่งสีแดงนะครับลูกนี้ยอมดีมีลุ้น แล้ว สามขึ้นไป เกือบจะประตูได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ บอลยังวนอยู่ไป ด้านฝั่งประตูของทางฝั่งสีชมพูสีแดงว่าไงสีแดงจะทำเกมเรียบร้อยสายกันไปลูกนี้ไม่ได้ยังไม่ผ่านประตูนะครับกิติศักดิ์บอกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
เออไม่เป็นไรลูกหนูไปซื้อนมเถอะ
โยนเข้ามา โยนเข้ามา อ่าวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทีมงานอ่า อ่าโซเชียลนะครับคุณครู นิภาภรณ์นะครับได้ทำการถ่ายทอดสดนะครับผมขอบพระคุณครับ นะครับผ่าน YouTube Channel นะครับอ่ะโยนมาลูกนี้เอายังไง บอลอยู่ที่ฝั่งของทางฝั่งสีชมพู อ่าสีแดงจะทำเกม ว่าไง อ่าจากโดนนำไปแล้วนะครับหกประตูต่อ สีชมพูว่าไงเอาสักลูกได้ไหมได้ไหมได้ได้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ สาดขึ้นมาแต่ว่าผลผู้เล่นของทางฝั่งสีแดง สีแดงสาดขึ้นไปอ้าวแล้วพยายามเอาบอลลงยกขาเพื่อนไปแบบหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอ้าว เป็นลูกดึงถูกดึงนะครับถูกกระชากล้มนะครับ อ่า ของทางฝั่งสีชมพูกระชากอ่าล้มเลยนะครับอ่าผู้ตัดสินอดิศรนะฮะชี้ให้เป็นลูก ทางฝั่งสีแดง นะครับตัดสินใจยิงลูกนี้อ้าวทำการบอกยา ไม่ได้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  อุปสรรคจาก เชฟกับเชฟกับตกได้ นะ อ้าว เสียงนกหวีดหมดเวลาจากกรรมการอดิศรคนบางนา นะฮะครับ ส่งทีมแพทย์ดูแลด่วน เอาหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวไปแล้วครับ ไปวิ่ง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 